กระทรวงศึกษาธิการนะคะได้ออกมา นั่งพูดคุยเจรจากับกลุ่มนักเรียนที่วันนี้ร่วมกันเดินทางมา เพื่อที่จะเรียกร้องนะคะการเปลี่ยนแปลงจากท่านกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ โดยตลอดระยะเวลาที่มีการ รวมตัวกันชุมนุมบริเวณนี้นะคะมีการเปล่งเสียง ขับไล่ รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการด้วยคำว่าออกไป ศึกษาธิการนะคะลงมานั่งพูดคุยกับ กลุ่มนักเรียนที่มีการชุมนุมอยู่บริเวณด้านหน้าของกระทรวงศึกษาธิการ
ไหนๆท่านมาตั้งนานแล้ว ไหนๆเป็นพวกเดียวกับเด็กนิดนึงฮะ ครับผมเหน็บเลยครับ เหน็บที่ปกเสื้อเลยฮะ
โดยที่มีประชาชนนะคะนำโบ
โบฮะแขนก็ได้ครับนั่นแหละฮะตรงไหนหนีบเลยฮะพวกเดียวกับเด็กๆครับ อ่าสวยจะตาย
หลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้ใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะออกมาพบกับนักเรียนนิสิตนักศึกษาซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักเรียนนะครับในวันนี้ในการมารับฟังความคิดเห็นของนักศึกษานะครับเด็กนักเรียนก็อย่างที่เห็นอยู่เวลานี้นะครับก็แสดงออกซึ่ง ความคิดเห็นของพวกเขานะครับด้วยการชูสามนิ้วแล้วก็มีการเป่านกหวีดโดยตลอดทางนะครับหลังการรับฟังความเห็นของนักศึกษาเป็นเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงเมื่อสักครู่นี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้พูดคุยกับผมนะครับแล้วก็ยืนยันว่าข้อเสนอทุกอย่างหรือสิ่งที่ได้รับฟังในวันนี้กระทรวงศึกษาธิการก็จะรับฟังความคิดเห็นเด็กแล้วก็จะนำไปพูดคุยให้เร็วที่สุดนะครับบรรยากาศสดๆเวลานี้นะครับก็ยังคงมีเสียงตะโกนเรียกร้องให้รัฐมนตรีต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการตะโกนคำว่าออกไปเป็นระยะเป็นระยะนะครับ